นี่เลยนะครับพี่น้องหลังจากเบิ่งคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับเป็นจั่งใดแหน่พี่น้องอันนั้นแค่ส่วนตัดเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิมีส่วนเอ่อประกอบชุดแล้วก็ส่วนสกรีนอีกนะครับพี่น้องครับนะครับเนาะส่วนคุณแม่ว่าเอ่อเอ่อสร้างรายได้ให้กลุ่มแม่บ้านนะครับในละแวกนี้นะครับเดี๋ยวสิมีอั่น
ก็จะไปสูงค่ะ
กลุ่มแม่บ้านมารับไปตัดอยู่บ้านนำนะครับพี่น้องสำหรับที่เป็นเสื้อที่เป็นเสื้อต่างๆนะครับพี่น้องเป็นการกระจายรายได้ที่ดีเลยทีเดียวนะครับพี่น้องแม่นบ่แม่จะมีจะมีเอ่อกระจายไปให้กลุ่มแม่บ้านได้ตัดนำ
จ้ามีมีกลุ่มแม่บ้านมารับไปเย็บจ้ะ
อืมครับผม
ตัดที่นี่แต่แต่แต่เย็บเนี่ยนะคือมีสร้าง
ครับ
ต้องเป็นกลุ่มแม่บ้านเพิ่นจับกลุ่มกันแล้วเพิ่นก็มารับ
จากคลิปที่แล้วนะครับที่เป็นการตัดตัดแผ่นตัดผ้านะครับพี่น้องแล้วจะมีกลุ่มแม่บ้านมารับไปเย็บเป็นเสื้ออีกเทื่อหนึ่งนะครับเป็นช่าง
เย็บแล้วก็มาส่ง
ครับเป็นช่างมืออาชีพนะครับพี่น้องของกลุ่มแม่บ้านนะครับพี่น้องพอแล้วแล้วก็มาส่งนะครับส่งแล้วก็พร้อมสกรีนนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งคลิปสกรีนในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้ไปเบิ่งบักม่วงก่อน
โอ้
ไปไปเบิ่งบักม่วง
สิพาเข้าสวน
สิพาเข้าโซนเด้อบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไปนั่ง
ไปมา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 เบิ่งบักม่วง
เก็บบักม่วงไปฝากหมู่นำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาน่ะอ่าขออนุญาตปิดนะครับ
โอ้ยปิดพะนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษาไทยกันก่อน
กระท่อมบ่เพิ่นไทย
เด็ด
เด็ดนะ
ขออนุญาตปิด
ขออนุญาตปิดมะม่วงนะครับ
โอ้ย
ขออนุญาตเด็ดมะม่วงนะครับนี่ไอ้แค่ทางเขาด้วยพี่น้องอืมพี่น้องนี่ทางเขาด้วยนี่
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะวันนี้สิพาทั่วสวนแม่เพลินนะคะ
เออ
ไป
สวนมะม่วงแม่เพลินสวนมะม่วงเสียนนท์นะครับมาตามหมามาเลย
โอ้ย
ไปน้ำหนา
เออ
น้องอะไรเอ่ย
น้องแดง
โอ้ยแดงได้สีเทา
อืมอ่ะแดง
แดงเสื้อดอกเราจะตั้งแต่เริ่มต้นแรกเลยนะครับวันนี้ป๊าด
อืม พี่หลี
ป๊าดต้นแรกแม่
อนุญาตเด็ด
มีดกกว่านี้มีอีกไหมป๊าดพวงละสองหน่วยสามหน่วย
ป้าพี่หลีดีดูปกคักเลยเนี่ย
ป๊าดพี่น้อง คันเว้าได้
นี่เมีย
ถ้ามันเว้าได้มันก็สิว่าเอากูไปกินแหน่อย่าให้กูนอนเองหลาย
สะอ่อนแห้งแม่ เขี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปจน
ป๊าดพี่น้อง
ไม่
มื้อวานเราตะลุยสวนแม่ลุงมาแล้วมื้อนี้เรามาตะลุยสวนเสี่ยนนท์
สวนแม่เพื่อนสวนไอ้นนท์เออมีม
ตะลุยสวนแม่เพลินนะครับ ว่ามาดกแท้
พี่แม่มจนนั่นได้เอางาอันเอาไม้ค้ำไว้
เออจะเอาได้ไม้จะได้เอาไม้ค้ำไว้อีหลีอะ
นั่นแหมเบิ่ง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 พวงนั่น
มันดกหลาย
แม่ม นี่เบิ่ง
ใส่
นี่
มาพี่น้องพวกนี้ไหมพี่น้อง
ป๊าด
ซูมกันเต็มๆเลยนะครับ นี่
แม่บอกว่าอั่นได้ไปฝากหมู่ มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกินม่วง ป๊าดเพียๆๆจ้ามึงมึงพุ่นน่ะ เพิ่นโงยลงอั่นใส่อั่นงาอันนี้ติบะพุ่นน่ะ
โอ้
แม่ม
ป๊าดพี่น้องเบิ่งเนี่ย
อุ๊ยลืมเบิ่งป้าเตย <laughs>
ป้าเตยตัว
เออ ก็เดี๋ยวเห็น
ป๊าด
ป๊าดเบิ่งเบิ่ง
อันนี้อีกพันหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้อีกพันหนึ่งนะนี่
อุ๊ย
บักม่วงบักม่วงมันตัวนี้ ม่วงเขียวเสวย
แม่นบ่
เขียวเสวยนี่กินเขียวเสวยนี่นี่เฮือนๆอยู่นี่
โอ้ย มันบ่ทันได้แก่ อุ๊ยแต่ว่าป๊าดขนาดบ่ทันได้แก่หน่วยบักใหญ่
เออเออนั่นล่ะก็ว่างามๆแนมไปนี่
เนาะ
นี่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 
แม่แม่มันเขียวเสวยบ่จ้านี่ แม่นบ่มันคือหน่วยจั่งซี้ แม่นบ่คะ
เขียวเสวยของม่วงใหญ่อยู่นี่
นั่นน่ะ เดี๋ยวๆๆมันแม่นบ่
ป๊าดอันนี้แค่
ใช่เลยไหม
อันนี้แค่ อันนี้ก็ช่วงแรกๆนะครับพี่น้อง เขียวเสวยหน่วยใหญ่แฮงบักคัก
ยังว่ามันแม่นอยู่ติ
กันว่าเขียวเสวย
แต่ว่าคันมหาชนกมันสิเรียวกว่านี้
ต้องไปถามแล้ว
เออ
ป๊าดบ่แม่นน้อยๆพี่พี่น้อง ป๊าดบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่
บ่เหลว
ป๊าดตัวนี้แฮ่งแต่ดก
อุ๊ยนี่พอกินแล้วมึงๆๆอุ๊ยสิพาเด็ดหน่วยนี้ไปกิน
ป๊า ด
แม่นบ่อุ๊ยเดี๋ยวกลับคืนมาจั่งมาเอา นี่นี่แหมมันแก่แล้วเดะนี่
พี่พี่น้องทั้งพี่จะหอยตรงเตียงตรงเตียงเหรอ
นี่แหม นี่แหม
โอ้โอ้มดแดง
สองแม่งนี่แหมแก่แล้วเดะนี่
แก่แล้วนะ
นี่
นี่แหมหอยตรงเตียงตรงเตียงอยู่นี่
เออ
นี่
แม่ม
ต้องหาไม้มาค้ำแล้วหม้องนี้
นี่ว่ะ อันนี้พอแตกบ่พอแล้วขุดขึ้น
โอ้ว้าว
ป๊าดพอ
ว้าวว้าวว้าว
นี่ โอ้ยนี่รถเขาโพด
อันนี้คือครั้งแรกที่เข้ามาชมนะครับพี่น้องบ่เคยเข้ามาบ่เคยเข้ามาจักเทื่อครับพี่น้อง
แม่แล้วว่า
เห็นแต่ต้น
บ่แก่เด้เดี๋ยวสิให้หมู่กินนำ
เห็นแต่ต้นตอนนั่งอยู่ครัวครับ แต่ว่าก็บ่คิดว่า
ป๊าด ถามมึงมาเมือง
สิหลายสิใหญ่
เอาเมืองอันนี้
สิยาวปานนี้
ป๊าด ต้นเดียวได้นี่สร้าง
ฮะ อะไรนะ
สะอ่อน สะอ่อนบักม่วง
พวงเดียวนะ
เออ
ป๊าดพวงเดียวอีหลีอะ ป๊าด
เอาสิ อุ๊ยยังไงก่อน
มาดกแท้
<laughs>
แต่มรดก
ป๊าด
ก็บ่ดกปานนี้
เบิ่ง
ป๊า
ป๊าด เพี้ย
ด
เพี้ย
พี่น้องมาเบิ่งหม้องนี้ เห็นแล้ว พาดเพีย แต่ละพวงแหม
อือ
แต่ละพวงแหมพี่น้อง
สะออน
มาเบิ่งต้นนี้บัดนี้จะได้โงย
มีเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เสียบ่บัดนี้ปุ่มเดียวอีหลี
เพีย
ปุ่มเดียวอีหลีเลย
อันนี้ก็ปุ่มเดียวเด้นี่ ง่าเดียวนี่
โอ้
มาเบิ่งง่าเดียว
แม่อุ้ยพอแล้วเอาไม้ค้ำไว้มีม
ง่าเดียวเด้นี่ ง่าเดียว ป๊า
ปา
ด
ด
ห้องตายไวๆอยู่บัดนี้แม่เอ้ย
<laughs> อีหลี ปาดคือบ่เคยเห็นดกปานนี้เด้อ
ปาด เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นทั้งหมดพี่น้องต้องพี่ต้องพี่พี่
ฮะ
ฝุ่นฝุ่นทั้งขอบสาทั้งฝุ่น
พวกพวกใส่ไฟไปพวกใส่ไฟมา
นั่นก็สั่งงัก
มันสิยิ้มแข็งแข็งอยู่
มันสิแขวแห้งแน่เนาะ ไม่ย่องหยองอยู่
เนาะว่าสิว่าเห็นหัวฟูว่าสิว่า
ไม่ควันออก
โอ้ยเนาะ ได้หลาย อุ้ยนี่ต้นนี้แก่แก่คักแก่เนี่ยจะบ่หัวเหลือง
เอ้าบักกะบัก บักกะดอกก็มีหน่วยติ
เออก็จะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักเอง
นี่บ่หน่วยมัน
ด้วยผักกะเดา
หน่วยผักกะเดาโอ้โห
หน่วยมัน
โอ้ย
อาชีพ
เจ้าก็ได้ ได้
ได้ได้อยู่
หน่วยผักกะเดาพี่น้อง
ว้ายเดี๋ยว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  เห็นเห็นจ้างหางเจ้งยิงพุ่นเห็นบ่
ข้อยก็ว่ามาแนะนำทั้งพี
หน่วยบักม่ว่ง
ข้อยก็ว่ามาทั้งพี่ มันบ่ได้มีแต่อยู่หันหยังวะ
โอ้
พี่ มีแต่บักม่วงเด้พี่น้อง
ยก่อนมันตึกแหนก่อน ตึกปลาซอย โอ้ยยากอยู่ โอ้เป็นตาเยียนหลายแต่
มีแต่บักม่วงนี่นี่ครับ แต่อ้อยต้อยบักม่วงอ้อยต้อย
โอ้ยมันนี่หยังนี่บ่ได้หน้าปังติ
ย้านแม่นอยู่
อุ้ยหน้าปังคือเขาดีมีหยังจั่งใด
หน้าปังหน้าปัง
ว้าย นี่แกดู
อ่าเด็ดเด็ดปิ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 ด
นี่นี่นี่ ปิด
ปิดเลย
โอ้ย นายไผ
ปิดเลย
ปิดบ่นะ ปิดบักม่วง
เออปิดแล้วนะครับสอง
นี่แก่อีหลีนี่
ปิดแล้ว
แก่เลยล่ะ
แก้ขี้ดิริยาได้ติ
อีหลีบ่มันแก่กว่าหมู่อีหลีพุ่นน่ะ
ปิด ปิดแล้วสองหน่วยนะครับ
เออปิดแล้วนะ
ปิดแปลว่า
เด็ด
เด็ดนะครับอ่าภาษา
แต่ว่าต้นนี้อ่อนบักคัก
อีสานวันละคำ
เนี่ย อ่อนแรงอ่อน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  ต้นนี้บ่เป็นหมาก นี่ ต้นนั้นไม่เป็นแต่ต้นนี้เป็น ป๊าดเบิ่งพุ่น เต็มสวนอยู่แหม
เออเขาสิยากไปฮอดบ่ล่ะ
บ่
ทั้งพี่แล้วมันดกทั้งพุ่นมันทั้งพุ่นเพิ่นเอาไปขายแล้ว นี่ทั้งพี่แฮงแก่
อืม
อันนี้พร้อมปิดแล้วนะครับ
อันนี้พร้อมปิดเลยเนี่ยหงาเนี่ยพร้อมปิดโดยตรง้
ปิดแล วปิดโดยตรง
กินกินให้มันเบิดนะ
ปิดครับนี่
<laughs>
ครับ ปิดแล้วสี่
เออปิดแล้วสิพอแล้ว
พอแล้วครับ
แต่ว่าเมื่อแรงจะมาบิดจะมาจะมาปิดใหม่
เดี๋ยวชี้เหี่ย <laughs> เดี๋ยวมาเรื่องปิดใหม่ครับ เออ อันนี้ก็เศษเป็นฟืนได้พี่น้อง
แม่น
แต่ถ้ามันบักลงขายเลยนี่
นั่นว่ะ
โอ้โหเดี๋ยวต้องต่อมันกำลังเกิดพุ่น
แม่นนี่พอแล้วปลูกน้ำมันขางนี่
แม่น
ฟังเอามึงเดี๋ยวปลูก <laughs>
มันใหญ่ดอกบ่มันบ่ได้ใหญ่ดอก มันบ่ได้ใหญ่ดอกบ่ได้ใหญ่ดอกเชื่อข้อย
จริงเอาไงมันจำขานี่กระตาดแม่
ป๊าดพี่น้องสอนมะม่วงสอนผักกระเฉกเอา
เออ
อืม
นี่
นี่ก็ปน
เฮ้ย คือก่อนเนาะเออนั่งรถพี่เด็กแม่ละห้อนไว้
ป๊าด เป็นพืชพืชไร่สวนผสมนะครับพี่น้อง
ผสมอีหลี
แต่ว่าส่วนมากจะเป็นบักม่วง
แม่นค่ะแม่น
หลากหลายพันธุ์นะครับ
อือฮึ
ป๊าดหมู่บ้านก็ตะลุยสวนแม่ลุงมื้อนี้มาตะลุยสวน
มันว่าจะลุยสวนนุ่น
เสี่ยโนนสวนแม่เพลิน
สวนแม่เพลินป้าแต๋มนะคะ
นี่เลยนะครับ
สุดยอดเสียงอาจจะบ่อันนี้ปานใดนะคะ
ก็สะอ่อน
เพราะว่าอากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ใน ในสวนมีสมุนไพรด้วยนะครับ ในสวนนี้นะครับ
เนี่ยไปนี่นี่ก็เสียง
มีสมุนไพรด้วยพี่น้อง
เบาหวานความดัน
เออ ต้มละกองน้ำเด้อ <laughs> พี่แม่อุ้ยใบงามงามพี่แม่
ต้น ต้นอ่อนต้นแก่แต่ว่าพูดถึงว่าเนาะขายได้เบิดปีเดะนี่
เบิดปีอีหลี
เพราะว่า
นะครับนี่
โอ้บักม่วงนี่กำลังแก่นี่
ในตลาด
แก่
ในตลาดตะลี่ว่างน้ำหั่นน้ำหยังหรือว่าเอาแต่นี้ไปลงได้เลยนะครับ
เนี่ย
พี่น้อง ที่สวนแม่เพลินนะครับใครอยากได้มาติดต่อแม่เพลินได้เลยนะครับ
ขายได้ซุมื้อ
เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับใครมาคลิปนี้อย่าลืมกันไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสร้างจักรพันธ์และเพื่อน Official ด้วยพี่น้องเด้อนะครับมื้อแรกพอกันอยู่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
แม่